สวัสดีนะครับ ติดขอบสระ วันนี้เราจะพาท่านมารับฟังคำพูดที่ว่า ความมีน้ำใจของนักกีฬากับเพื่อนร่วมทีม น้ำใจนักกีฬา สายใยแห่งการสนับสนุนที่แข็งแกร่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงกีฬาทางน้ำหรือกีฬาว่ายน้ำกันนะครับ กีฬาว่ายน้ำเป็นมากกว่าแค่การฝึกซ้อมเพื่อเอาชนะคู่แข่ง แต่ยังเป็นเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวและมิตรภาพที่แข็งแกร่ง ระหว่างนักกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างเพื่อนร่วมทีม น้ำใจที่มีให้กันไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับการฝึกซ้อมและผลการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ซึ่งจะคงอยู่ไปอีกนานแสนนาน ในสระว่ายน้ำเพื่อนร่วมทีมคือคนที่คอยผลักดัน ให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เมื่อเรากำลังรู้สึกเหนื่อยล้า พวกเขาจะส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจ ซึ่งช่วยสร้างพลังใจให้เราฮึดสู้ต่อไป การแข่งขันไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้กับตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน และอีกอย่างนอกสระว่ายน้ำความมีน้ำใจก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง นักกีฬาจะแบ่งปันประสบการณ์คำแนะนำและแม้กระทั่งความผิดหวังร่วมกัน การรับฟังและให้คำปรึกษาแก่กันและกัน ในยามที่อีกฝ่ายเจ็บปวดหรือท้อแท้ คือการแสดงออกถึงความห่วงใย และเป็นน้ำใจอย่างแท้จริง น้ำใจนักกีฬาคือหัวใจสำคัญของชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะไม่ได้ถูกตัดสินด้วยผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกวัดด้วยน้ำใจของนักกีฬา เมื่อนักกีฬารู้จัก รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย นักกีฬากำลังแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของกีฬา นั่นคือ
การที่เราเคารพซึ่งกันและกัน
และยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น การยอมรับความพ่ายแพ้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักกีฬา เพราะมันแสดงถึงความเข้มแข็งของจิตใจ การยอมรับว่ายังมีจุดที่ต้องพัฒนา และนำความพ่ายแพ้มาเป็นแรงผลักดันเพื่อก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่การโทษปัจจัยภายนอก หรือผู้แข่งขันคนอื่น แสดงให้เห็นถึงการเป็นนักกีฬาที่มีสปิริต ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่แค่การได้รับชัยชนะ แต่ยังรวมถึงการเป็นผู้ชนะที่ดีด้วย นักกีฬาที่รู้จักรู้ชนะ จะไม่ดูถูกดูแคลนคู่แข่งที่พ่ายแพ้ แต่จะแสดงความเคารพในความพยายามของพวกเขา การแสดงความยินดีกับคู่แข่งด้วยใจจริง หลังการแข่งขันเสร็จสิ้นเป็นสิ่งสำคัญ ในโลกของกีฬา การแข่งขันอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ รู้อภัย เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่ช่วยให้นักกีฬาเติบโต การรู้จักให้อภัย และปล่อยวางความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน จะช่วยสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักกีฬา และสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ไม่ใช่แค่คติประจำใจ แต่เป็นคุณค่าที่นักกีฬาทุกคนควรยึดถือ เพราะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้กีฬามีความหมายมากกว่าแค่การแข่งขัน แต่มันคือการสร้างความเคารพ มิตรภาพ และการเป็นนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบ และสุดยอดที่สุด สำหรับนักกีฬาว่ายน้ำแต่ละคน มีความสามารถและจุดแข็งที่แตกต่างกัน การมีน้ำใจต่อกันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้จากจุดแข็งของเพื่อนร่วมทีม เช่น นักกีฬาบางคนอาจจะมีความชำนาญในการออกตัว หรือบางคนอาจจะมีเทคนิคการกลับตัวที่เหนือกว่า การแบ่งปันเคล็ดลับเหล่านี้อย่างไม่หวงความรู้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทีมพัฒนาขึ้น แต่ยังสะท้อนถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของนักกีฬา เมื่อนักกีฬามีน้ำใจต่อกัน ไม่ว่าพวกเขาจะฝึกซ้อม หรือแข่งขันในระดับใด ความรู้สึกของความเป็นเพื่อนร่วมทีม และความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันจะแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้จะกลายเป็นพลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนพวกเขาให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในอนาคต ความมีน้ำใจของนักกีฬาว่ายน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเขาเป็นมากกว่านักกีฬาที่เก่งกาจแต่ยังเป็นนักกีฬาที่มีจิตใจที่งดงามด้วย การเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการสนับสนุนและกำลังใจ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกซ้อมเท่านั้น แต่ยังสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืนให้กับนักกีฬาและทีมสโมสรอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้นักกีฬาที่รับฟังบทความนี้ วันนี้เรามีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทีมกันหรือยัง หากชอบติดขอบสระอย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
หรืออาจจะไม่ถูกใจแต่ได้รับฟังเราติดขอบสระ ขอขอบคุณด้วยนะครับ อยากจะบอกว่ากีฬานั้นคือยาวิเศษนะครับ